โควิด -19 ในพื้นที่ 8 จังหวัดภาคเหนือตอนบนกันบ้างค่ะคุณผู้ชมตัวเลขมาแล้วนะคะเมื่อเวลา 15 นาฬิกาที่ผ่านมาค่ะเริ่มที่จังหวัดเชียงใหม่วันนี้มียอดผู้ติดเชื้อ RT-PCR 286 รายค่ะ ATK 2,472 รายรวม 2,758 รายนะคะส่วนที่จังหวัดเชียงรายค่ะ RT-PCR 80 ราย ATK 1,350 รายรวม 1,430 รายค่ะจังหวัดแพร่ RT-PCR 66 ราย ATK 293 รายรวม 359 รายและที่จังหวัดลำพูนวันนี้ยังไม่มีรายงานเข้ามานะคะทั้งในส่วนของ RT-PCR แล้วก็ยอด ATK ค่ะ
ไปดูที่จังหวัดน่านบ้างนะครับ RT-PCR วันนี้ 109 ราย ATK 72 รวมอยู่ที่ 181 แม่ฮ่องสอนวันนี้ RT-PCR 13 ครับ ATK 127 ยอดรวมอยู่ที่ 140 ลำปาง RT-PCR 59 ATK 61 ยอดรวมที่ 120 ครับ และที่จังหวัดพะเยานะครับ RT-PCR 64 ATK 66 ยอดรวมก็อยู่ที่ 130 รายนะครับ
ค่ะตัวเลขยังคง